ผมน้องบุญครับ สวัสดีค่ะน้องแป้งค่ะ
อ่าต่อเลยเลยวันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาปิ้งหมู ร้อนเชียวเลย ใส่ถุงมือไหม
ระวังหกวางตกนะลูก
ก็
ในเมื่อกิจกรรมของเด็กๆ คือย่างปิ้งหมู
ไหนย่างสิย่างสิย่างให้ดูสิ
ปิ้งไส้กรอก อ่ะย่างโชว์หน่อยค่ะ
ฮะรู้สึกร้อน
เดี๋ยวมันไหม้แล้วนะ
อืมร้อนอ่ะ
นี่เดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวดูน้ำเหนียวให้เนี่ย อันเนี้ยสามอันสี่อันเนี้ยได้แล้วใกล้ละคนละไม้คนละไม้ไปเลย
แต่
แต่ห้ามงอแงนะโอเคไหม
พี่ปุณไม่ย่างแล้วเหรอลูก
ควันเต็มเลยนี่มดมดเออเยอะขึ้นมา
มันย่างไม่กินอยู่นะ เมื่อกี้ใครโดนป้าบ่น ใครครับ
ไม่แหละ
ไม่รู้ได้ยังไง เมื่อกี้ใครป้าบ่นใครลูก
ไม่หอมย่างสิลูก
แป้งเมื่อกี้ป้าบ่นใคร ต่อไปอย่า
อุ้ยร้อน
ทำให้ดีนะลูก
นี่เดี๋ยวจะเสร็จเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้กินแล้ว จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราไป
มือ
ไปนั่ง
ว้ายร้อน
โอเค
พี่ปุณมาหาถุงมือละ
เอามาเพิ่มหน่อยไหมเอา
เอาอะไรอ่ะ
เนี่ย ไก่เอามาให้หมดเลย
ใส่
ย่างให้หมดไม่ต้องเหลือ มันคนละยี่ห้อกันอะไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าหรือเปล่า
อ่ะอ่ะคุณเริ่มกับไอ้นี่ด้วยลูกชิ้นด้วยลูก
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ป้าได้ยินเสียงอะไรไหม
อ่ะกัดอีก
ไม่มีป้าไม่ได้ยินอะไรเลย
ได้ยินอ่า
เออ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 
อ่า
อ่ะย่างให้ดี
อ่ารถที่ขี้ใส่นี่
โอ้
จำได้ด้วยเหรอ
โอ้โห ตัวนี้แหละที่มันขี้ใส่ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
อุ๊ย
ตัวไหนที่ขี้
ไปแล้ว
ต่อไป Amp ออกเอานี่แหละ
หนึ่งถึงสาม
ไม่นับเดี๋ยวได้แถว
ไปตามเลย อันนี้ไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่สดๆเลยแม่ป้าเหมียวป้ามีเลยทาเลย
กินได้เลยถูกแต่ถ้ามันมันต้องเป่าด้วยนะ
ลองชิมมาสิลูก
เดี๋ยวกินทีเดียว
อืมลงข้างล่างนิดเดียว
โอ้ยรู้ละ
มันอันนี้รอตรงนี้สุกเดี๋ยวป้าจะเอาเติมถ่านเดี๋ยวต้องเติมถ่าน เดี๋ยวค่อยขายได้
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่หอม